ครับลองชิมทอดไข่สูตรใหม่ครับ ทอดแบบไม่ใหม่เกือบใหม่
โอเคเลยครับ
ครับร้อนๆครับ ทอดไข่ใส่ซอสหอย
พี่ขวดแมว
ครับ
ที่ทานแล้วแค่ขาด
ตำแจ่วกรอบ
โอ้ โอ้ เป็นไง
มีปลาหมึก
ไปกูตาย
ทอดหมึก
ไปเลย
ปลากินก้อยครับ เอาผักหนอกเขาอะครับก้อยงัว มันผักหนอกวะใบบัวบก ปลาเท่าเป็นผักหนอก
จ้า เดี๋ยวคนมาป้อนก่อน
ตำม่วง
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
มีตำม่วงไหมแล้วครับ ชิมมันนี้ก่อน ชิมก้อยก่อน
เอาปิ้งกูจะตอนหมู
เอาตัว
อืม
หัว
ลงไปนั่น ฝรั่งหลุดติดได้ทุ่มทำชอบ
ครับครับ
ไข่นี่กูแกงเลย
แบ่งนี่ล่ะ
ทอดใครก็ได้บ่ทอดออกไหม
หมดเลย
ทอดมาจากสองวันก็ได้ตัว
ทั้งหมดแล้ว
แบ่งเลย
เอาอยู่บนลูกไข่
นี่ยังไง
เฮ้ยเยอะมากเลยเขาเจ้ามันยังหน่อยเลย ลูกไปตอนนึงแต่ลูกกินเลย
สวัสดีค่ะไม่เด้อเดือดเด้อ
ลูกต้องกินน้ำมาเลย
การกินเขาไม่ติดเดียว ก้อยต้องมีลูกหลอน้ำครับจักหน่อย หรือว่าลูกโดด
ชอบที่ไข่
เสียไปเถอะแม่
โอ้วานลงมาให้ทำบาทเลย
กินกับบักเขือ
อืม ม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยนึงสุ่มจ้ะ
อ่าฝรั่งรถตึกว่ะ เอามาหยังสิปานนี้
เอาวางกัน
อันปิ้งหมูครับ
การตัววานเจ้าของบอกไปเขาก็บอกน้ำกูก็ขาย
มันถึงว่าเสียงจ้ะ ม่วงอีหยังเลย
ปิ้งหมูตำบักม่วง
ฝรั่งรถตึก ราคามันเขาเอิ้นหยังบ่ เขาเอิ้นชื่อมูลมวนดอกมันก็ปลูกขาย มันก็ฝรั่งรถตึกเดี๋ยวบ่เก็บซุมนี้คืนอยู่ไข่จักหน่อย นั่นละ
อันนี้ปิ้งปลาแม่นี่เนาะ ชิมน้ำเดียว
เอาให้อีน้อง
เออ
ให้อีน้องกิน แจกกันมาหน่อยวะ
ยำให้กินกินอยู่ตัว
เอาอีหยังเอากิน
มันยังกันแท้ๆตาน้อยพุ่น โอ้เป็นโล ปลาสองตัวอยู่ ผมก็ขอโทษหรอกความเนี่ย
แห้งครับ
เอามาเดือนกว่าละ
บัวกรอบเลย
มันแบบมีสารนะ
เหนื่อยเนาะ
ก้อยไป ที่หัก ครับก้อย แรง ก้อยเป็นตลาด แต่เวลาไปดูคนยังสิหอยกิน ต้องให้กินก้อยอยู่บอกคุณว่า
บอกกินดิ บอกกินกินแล้ว ไหวพอต้องเอาไปเรียนเลย
ครับเอ๊ะ น่ากลัวไม่ไหมเนาะ
อืม
แบบเนาะ เข้ากัน
กิน
กินไม่ปิ้งครับ ไม่ยากกับตำบักม่วง
มองมาฟันมันก็คือกันเนาะ เอากันเนาะ
อืม ไม่บอกว่า
ตำบักม่วงครับ
ต้องเก็บคืนใส่นะเข้ากัน
มาใส่หลายใส่จริงอ่ะ ไม่บอกเสีย ไม่บอกเสียบอกเสียอักเสบ
ทอดไข่
ตัดจบตัดคืน
ล่างเลยไม่อยากนะ
ตัดจบตัดฝัน ก็มีเกี่ยวมันจะกวงบ่ ทั้งคืนทั้งหยาทั้งมงทั้งตาได้คืน โขดขึ้นโขดหยา โอ้โห เอาเดี๋ยวจะได้กินตอนนี้ เอาเดี๋ยวมันขอไว้มัน ก็
เอาปลาแม่มาชิมเลย ปลาค่อสดๆ ทาแต่เกลือ ปลาสดดี
นี่คือตำบักหุ่งคือเลย ม่วงคือเลยแต่เก่าก็บ่กิน
มันทำพัก ไปกินได้
มันก็สูงเหมือนกัน แซ่บบ่
บวกน้ำตาลใช่
เดี๋ยว เรามาแซ่บ กินอาหารครบสูตรกัน
มันก็ทานอาหารครบทุกอย่าง
บ่ค่อยเมื่อยอยากเมื่อยกับเปล่ากิน กินนมรัด กินกล้วยรัด บ่เมื่อย เดี๋ยวนี้มันเป็นกัน
เดือด
มาหลายปีบ่เคยไข้บ่เคยเมื่อย ได้เงินเดือนนำเขาบ่
แต่ยากตัวเด้อ บ่นั่นหน่อยปีเดียวมัน3-4
ได้สู้สิ
ปีแล้วรถทั้งที่ได้ ไม่งานลูก
2 ปี เกิด01
ได้
58สมัยวะ มันไหนอ่ะ เกิด01 58ทำกันกับเฮาตัวนี้นะ
18ถ้ากันไรอะลูกเจ้าจึงเป็น57
58ไป3 ปีคือว่านั่นเนาะบ่ได้ฮอด
ธรรมดามีแต่ขอของคำเอง
แสบมากโบราณแสบอ่ะ
ฮะ นอนเหรอ แต่อันนี้ผมว่าปอดยาว เป็นจังหวะเห็นพอปวดฟันกับนายว่าแห้ง เฮ็ดหยัง หมกแต่แนวปวดฟันให้ ต้นสมปอ ก็เปียกของนัด ต่ำเลยกัน
คืออย่างให้เขาเก็บฟันบ่
อืม อย่า ฟันผุ ฟันไข่ ต้นสมปอย
เอาไปเป็นพระเอกใส่ตะกอ
ต้นสมพอมะกรูด
สนาม
อันนี้ขูด ดึงเปลือก
นี่อย่างนี้น่าจะได้
ดึงยอดออกมามาฝานฝานใส่กัน เอาไปหมก ต้นถึงตรงนี้ถึงฟันถึงฟันผุ ปวดแขวไข่ทั้งปึง
กับยังเหมือนมัน
มันเอาแปะมันก็เศร้ามัน
เขากินเราบ่ฮะ
สิบ่แม่นบ่ อันไม่ยอม ฟันมะพร้าวมันถึงสอง
อืม พอกับเมียกับลูกคนนึงคนละสามคนไป
อืม
ยังมีผู้ชายไปได้อยู่
วันแล้วพอแม่ก็ลูกเขา
คนนี้เราฟังว่าคนเขา
โอเค
ตัวน้ำมากินก้อน
เออตัวนั้นละ ไม่ได้เป็นประมาณ
มันลาบแล้ววันนี้
อืม
แก้
มันก็
อืมไม่โต ข้าวเละ เอามันขยับ บางอย่างหนึ่งเต้าขยับออกไปมัน
ผมเปลี่ยนทำไมแห้งละ
อ๋อ
เปลี่ยนแทนตัวเนาะเหี่ยว โอ้ย
บอกแล้ว
อยากน้ำไปเลย เห่ามันแก่อยู่ตอนนี้เรายังได้แสบ
อืม
ตัวนั้นมันอ่อนบวช
วันลูกสองคนมาเกี่ยว ไปหาเบิ้งสิ
อืมลาย
ดูน้ำจุดกับมันเขาเนี่ยตะไคร้อืดอืดจุด มันก็ได้
เห็นบด คนอยู่ใส่เห็นเบิด
จักเบิดอย่างคนชาวบ้านไหนบ้างเราให้หางง่ายไปวันเดียวจักเบิดเนี่ย
มักสอดแสกหากระโดด ถึกแม่หายบ่มาเลย อยู่มาหาหยางมันจะไม่ยิ่งเลยเถอะ บ่มาเลยโอ้ยผมบ่นิ่งกันเลยเด้ ผมไปเรียนสะกดนี่จ้ะ
เดี๋ยวไปขั้นเดินเถียวเมียอยู่ฝุ่น
ผมเศร้าเลยเด้อผมเป็นสมัครเรียนสะกดนี่ ไปใช้กับไปตัวสิมาหยางก็ไม่ยิ่ง ลูกค้าเลี้ยงมันหมดเลย
เช่นเถียวเมียอยู่นี่ หาเมียนักเรียนของตัว
ตั้งมือซะแหน่ลงพื้นบ่เป็น
โอ้ยสงสัยคนเขาเลยเว้ย
อิหยังเขาขี้มันลาย วันถึงมือทางนี้โอ้ย เก่าเล่นกูเบิดปี
อ่ะมาหน่อยก็ได้ อ่ะ พอดีแซ่บ เอาใส่เดี๋ยวพ่อ
ก็เลยซื้อมาสองถุงซะ
มึงเนื้อหวานไหมทำเลย
20 บาทสามร้อย
โอ้ยพอสื่อเนาะ พอดีแซ่บแล้วมึง
มันซื้อแม่นหมากมันซื้อตะกรวด ไม่พอครับพี่น้อง อาจารย์ กูไม่กินน้ำขาวน้อย
อยู่น้ำมันเดี๋ยว กินจอกกูด้วย
โอ้ยยังลงมากลงว่า เขากินเขาแล้วเขาก็จะกินตัวเนาะ
เนาะกินมันนัวก็ได้
น้ำหอมเนาะ
น้ำมันหวานผมมันนวลแก
ถ้าจะทอดไข่อยู่
เขากินเขาไม่รู้นุ่มคนเดียวนะ
ไม่หอไข่บะเหลี่ยเลย
บางทีมันยังแบบสมมุติ
เด้นวลมันบ่ดี นี่เป็นหม้อข้าวเย็นกิน ข้าวไม่เสีย พอพอ
เอ้ย
ฮะ
นี่นี่ลูก
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้ม
พี่
ใครมานี่
หวาน
ยิ้มหวาน ยิ้ม
อืม
เอ้ย
ยิ้มหวานหน่อย
เอ้า ไม่สนใจเลยวุ้ย
พี่พี่พี่ พี่
พี่ทางพี่ลูก เก็บเอ้ย
เฮ้ยตะทังเป็นคนมาที่นี่
ยิ้มหวาน
เอ้า เอ้า
A B C D E L นี่เนี่ย
พอเราแต่ตื่นเฮ้ย กินข้าวจนอิ่มเลยถ้าถึงจะมาเฮ้ย โอ้ย ไปแล้ว
ยิ้มหวานนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
อ่ะปิ้ง
กินตำบักม่วงวันนี้จากหิวหรอ
กินข้าวกินข้าว
ยังอยู่คนยังไง เออเออจังสันละไหม
เดี๋ยวแชมก็ไปแล้วเอ้า
ใช่ได้บัตรนี้ ยังไม่อยาก แม่กินก็ได้
เอาทิ้นเอื่นว่าอย่างก่อน
จะดูล่ะ
ตะลุลาคนนะ ตะลุลาตื่นหรือยัง
อืม
ตะลุลา
ออกมายิ้มแยะเลยปูทินเลย
เซโลล่าเลย